I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully.
ครับสวัสดีครับ พบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดี ลายเซ็นต้องดีครับ ครับวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร องค์รัชกาลที่เก้า ของปวงชนชาวไทย ซึ่งพระองค์ท่านนั้น ได้มีพระราชกรณียกิจ มีโครงการหลวงอยู่หลายๆโครงการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิน เรื่องน้ำ เรื่องป่า เรื่องเกษตรผสมผสาน เศรษฐกิจพอเพียง และที่สำคัญ เรื่องของการต่างประเทศ ด้านการทูต ทำให้ ต่างประเทศ อาณาประเทศต่างๆยอมรับ และประเทศของประเทศไทยของเรา ดังนั้น ก็ผมจึงขออนุญาต ได้กล่าวเพื่อน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ครับ ครับในคลิป ของลายเซ็นวันนี้ ก็ผมจะนำเสนอ ในประเด็นของ อี พี ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นเรื่องชอช้าง เหตุที่นำประเด็นเรื่อง อี พี ยี่สิบแปด มาพูดทบทวนสืบเนื่องจาก ท่านสมาชิก ได้ทักทายมาว่าการนำเสนอในคลิปนั้น ภาพ มันมีมุมสะท้อนทำให้การเขียนหรือนำเสนอไม่ชัดเจน ก็ผมจึงขออนุญาตนำ อี พี ยี่สิบแปด เรื่องของชอช้างนั้น มานำเสนอ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง และ จะมีประเด็นของสระอิ สระอี สระอุ สระอู มาเพิ่มเติมอยู่ในคลิปนี้ด้วย ครับงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก อี พี ยี่สิบแปด ชอช้างนะครับ บุคคลที่มีชื่อหรือพยัญชนะชอช้าง เป็นพยัญชนะหลัก ก็จะมีปัญหาในการเซ็น เป็นลายเซ็น ปัญหาของชอช้างนั้น ผมขอสรุปทบทวนดังนี้นะครับ ชอช้างนั้น จะมีปัญหาเรื่องของการออกแบบ ซึ่งบางท่านนั้นออกแบบชอช้างเป็นแบบนี้ครับชอช้างแบบนี้ จะมีรูปร่างคล้ายกับ แนวของถนนและเป็นหลุม ถ้าเป็นแบบทรงนี้ชอช้างจะไม่เหมาะสมในการนำมาเป็นลายเซ็น เพราะ จะเหมือนคนที่ตกลงไปในหลุม หรือ หลงไหล สิ่งที่ไม่ พึงไม่อันควร ดังนั้นชอช้างที่เป็นหลุมแบบนี้ กับผิวที่ออกแบบเนี่ย จะไม่ควรนำมาใช้เป็นลายเซ็น อีกแบบหนึ่งครับ เป็นชอช้างที่ออกแบบทางศิลปะ ซึ่งบางท่านเคยนำมาใช้ ผลของมันก็คือ มันจะคล้ายกับถุงเงินที่ถูกเทลง ดังนั้นเจ้าของลายเซ็นที่ใช้ลายเซ็นแบบนี้ ที่เป็นชอช้าง จะมีผลเสียหายกับการลงทุน ส่วนชอช้างที่ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือชอช้างที่ปิด ถุงเงินตัวเองชอช้างตรงนี้จะปิดถุงเงินตัวเอง เงินมันเข้าไม่ได้ครับ ทำให้การ ทำธุรกิจการค้า ผลกำไรไม่ดี และไม่คุ้มกับการลงทุนและระยะเวลา นะครับ อีกแบบนึงครับเป็นชอช้างที่ ตวัดและทำให้ลายเส้นนั้น ขีดฆ่าตัวเอง ก็จะมีผลกับสุขภาพ กับการทำงาน กับเพื่อนร่วมงาน อาจโดนกลั่นแกล้งหรือเจ้าของลายเซ็นเอง เป็นตัวปัญหาเอง ก็เป็นไปได้ครับ และแบบไหนล่ะครับ ที่ชอช้างควรจะเป็นแบบที่เหมาะสม แบบที่เหมาะสมครับชอช้างจะดูอ้วน และเป็นถุงเงิน ปลายจะเปิดเล็กน้อย มีบางท่านก็ทักมาครับว่า ผมก็เปิดปลายชอช้างไว้ แต่ไม่ดีเลย ในเรื่องของการเงินเขาเขียนแบบนี้ครับ เขาลากหางชอช้างเปิดไปยาวมาก การเปิดแบบนี้เนี่ยเงินจะไหลออกได้ งั้นเงินเข้าเท่าไหร่ก็ออก เงินเข้าเท่าไหร่ก็ออก ก็ทำให้การเก็บออมเงินไม่อยู่ นะครับ งั้นรูปแบบชอช้าง จะต้องเปิดปลายเพียงเล็กน้อยนะครับ อย่างนี้จะเหมาะสมกว่า นะครับครับงั้นเรื่องชอช้างผมขอทบทวนเพียงเท่านี้นะครับ ผมขออนุญาตนำ ประเด็นที่จะเสนอ ในวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของ สระอิสระอี สระอุสระอู นะครับมายกตัวอย่างให้ ท่านผู้ชมได้ รับทราบนะครับว่า กรณีของสระอิสระอี จะมีผลอย่างไรบ้าง กับลายเซ็น ต้องเรียนก่อนนะครับว่า สระอิสระอี จะเขียน เป็นลายเซ็นด้วยหรือไม่เขียนก็ได้นะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดท่านจะเขียน มันจะมีผลอะไรบ้าง นั้นกรณีของสระอิสระอีถ้า รูปร่างของสระอิสระอีนั้น ใหญ่ มีขนาดใหญ่พอสมควร มันจะมีผลในการกดทับ เจ้าของลายเซ็น แบกรับภาระ หรือรับภาระไปตลอดชีวิตนะครับ ถ้ามีขนาดใหญ่ เช่นเดียวกันครับ อีกประเด็นหนึ่ง สระอีสระอีเนี่ย บางท่าน มีพยัญชนะและมีสระอีตามตามตามหลัง ตัวสระอีสระอีเนี่ยแหละครับมันจะทิ่มแทง ตัวของเจ้าของเอง ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ชื่อสมมุติก็คือคุณจริยา จริยาเนี่ยมีสระอิตามหลังจอจาน เวลาเขาเซ็นเซ็นแบบนี้ครับ เวลาเซ็นเนี่ยจอจานตัวใหญ่ก็โอเคครับ แต่เวลาตัวตามเนี่ยพยัญชนะตามเนี่ยมีสระอิ ก็ทิ่มเข้ามาที่ตัวอย่างนี้แล้วเนี่ย เจ้าของลายเซ็นจะมีปัญหา ถูกทิ่มแทง จากผู้ใกล้ชิด จากผู้ร่วมงาน หรือการทำงานต่างๆมันจะมีอุปสรรคมาอยู่ตลอด แล้วถ้าเกิดจะเซ็นจะทำอย่างไร ไม่ให้เกิดผลกระทบอย่างที่ผมยกตัวอย่าง คุณจริยาจะต้องเซ็นแบบนี้ครับ ผมยกสระอีให้สูงขึ้นนิดนึงครับ เพื่อไม่ให้มาทิ่มแทงตัว บางคนบอกเอ๊ะถ้าตวัดแบบนี้ไม่ถนัด อีกแบบครับ อีกแบบก็คือใช้จิ้มเอาหรือแตะเอา เป็นเหมือนจุด ให้เป็นความหมายว่าเราเซ็นสระอิเอาไว้ ถ้าไม่มีก็ได้ครับแต่ถ้ามีเนี่ยผมก็ยกตัวอย่างว่าควรจะยกสระอิขึ้นอย่าให้แทงตัว หรือใช้แต้มเอา เพียงเล็กน้อย ก็จะเป็นการแก้ลายเซ็นของท่านได้ ไม่ให้เกิดผลกระทบกับการทำงาน นะครับอันนี้คือสระอิสระอี ต่อไปจะเป็น สระอุสระอู สระอุสระอู ในความหมายของลายเซ็นเนี่ยเวลาเซ็นสระอุสระอูเนี่ย ท่านที่ใช้ ลายเซ็นเข้าไป ถ้าเกิดสระอุ ท่านเขียนแล้ว ยาว สระอูเช่นกันครับ เขียนแล้วยาว ความหมายของระยะที่มันยาวเกินกว่า ความเหมาะสมเนี่ยแหละครับ มันจะมีผล ในเรื่องของอดีต มันจะมีผลให้เราถูกฉุด ฉุดลงมาครับ แทนที่จะก้าวหน้า ก็ไม่ก้าวหน้า อาจจะมีผลกับเจ้าของลายเซ็น ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ถ้าเกิดท่านต้องการเซ็น ท่านจะเซ็นอย่างไร งั้นยกตัวอย่างเป็นชื่อคุณ อุสาแล้วกันนะครับ คุณอุสามีสระอุ คุณอุสาเซ็นแบบนี้ครับ อย่างนี้แล้วสระอุ ไม่ยาวไปแต่ถ้ายาวเกินไป ไม่ดีครับ งั้นจะต้องตัดออก ปรับปรุงใหม่เป็นสระอุ จะใช้จุดก็ได้ครับ จะใช้จุดก็ได้ ก็แล้วแต่น้ำหนักมือกับความถนัดของเจ้าของลายเซ็น นะครับ สระอูก็เช่นกันครับ สระอูก็ทำนองเดียวกัน ถ้าเกิดท่านเขียนสั้น มันก็จะไม่มีผลกระทบ กับความหมายที่ผมทักไว้ในทางลบ นะครับว่า ถ้าเกิดท่านเซ็นแล้ว ใช้เพียงแต่แต้มหรือจุด ก็ใช้ได้ครับ นะครับ งั้นผมจะขออนุญาตสรุป ประเด็นของ สระ ก็คือสระอุสระอู สระอิสระอี ในคลิปของวันนี้ว่า ถ้าท่าน จะเซ็น ก็ได้หรือไม่เซ็นก็ได้ แต่ถ้าเกิดท่านเซ็นอย่างที่ผมยกตัวอย่าง ตัวสระอิสระอี ต้องระมัดระวังอย่าให้ใหญ่เกินไปจะมีน้ำหนักกดทับท่าน หรือถ้ามีสระอิสระอีตามหลัง มันจะแทงเข้ามาที่ตัว ก็ต้องเลี่ยง ตัวปลายแหลมไม่ให้โดนที่ตัว ของอักษรนำและสระอูสระอูอย่าให้ยาวจนเกินไป อาจจะดูทางศิลปะสวยงามครับ แต่ถ้ายาวเกินไปแล้วจะมีผลกับเจ้าของลายเซ็นในทางที่ไม่ดีนัก ความเจริญก้าวหน้า ไม่ดี และจะเป็นคนที่พะวงแต่เรื่องในอดีต นะครับครับงั้นในคลิปนี้ผมคงจะ นำเสนอเรื่องของ สระ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ผมคงจะนำประเด็นของพวกสระ ซึ่งเคยนำไปแล้วก็คือนำเสนอไปแล้วก็คือ สระเอสระแอ วันนี้ก็เป็น สระอิสระอีสระอุสระอู มันอาจจะมีแพ็คเดียวกันที่ตัวสระ ยังมีอีกหลายๆแบบนะครับผมจะมาสรุปเป็นแพ็คเดียวกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับวันนี้ผมคง นำเสนอเพียงเท่านี้ครับพบกับผมได้ใหม่นะครับพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดี ลายเซ็นต้องดีครับ สวัสดีครับ